อุ๊ยหน้าตามีความสุขมากอุ๊ยเสียดายว่ะมันย้อนแสงไทยทำอะไรคะ
เล่นน้ำ
หย่อนขาเล่นน้ำโอ้ยวันนี้นางมาแพ โอเคเดี๋ยวแม่ตัดเล็บให้พ่อก่อนเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ต่อพี่ต่อไปนั่งข้างน้องหน่อยลูก เออจับน้องด้วยนะครับเอาหย่อนตีนเล่นได้พี่ต่อหย่อนตีนเล่นได้จะกินโค้กเล่น
แต่ตรงนี้มีน้ำโค้ก
พี่เป็ดแตงไทยแตงไทยเรียกพี่เป็ดสิแตงไทย
นู่นแตงโมดูเป็ดนู่น
แตงโมดูเป็ด
แต่ไทยเดี๋ยวตกนะนู่น
แตงไทยเห็นไหม
ขามันจะว่าย
แควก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 พี่เป็ดสวัสดีพี่เป็ด
ใช่ นกสายหาง
วิดูดิเธอมันว่ายเรียงกันเลยอ่ะเธอ แตงไทยดูพี่เป็ดแควกแควก
ขาซ่อนอยู่ใต้น้ำ
แม่ค่ะยังไม่ได้ ได้มาชนแล้วอันนี้มันลอยได้ไงอะคะ
แกวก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 
เออ
เป็ด
มันมันลอยน้ำเป็นมันว่ายน้ำเป็น
เป็ดตัวมันจะเหมือนแพเหมือนหูว่าเหมือนตัวแบนๆลอยอยู่บนน้ำแล้วก็จะมีขา
แต่จะชอบนะระวังนะคะ มีสีดำกับสีเขียว
ที่ควย
คอยกวัด
ขาวอะ
ว่าย
ค่ะลูกไอ้ไทยบอกเดี๋ยวจะชนนะคะระวังนะคะบอกเป็ด พูดเพราะมาก
มันมันเจ๋งที่มันว่ายเรียงกันนะ
ไปก่อนนะ
เออ
บ๊ายบาย
เธอดูดิ
บ๊ายบาย
แตงโม bye bye มันว่ายเรียงกันเจ๋งไหมลูก
อ้า
มันว่ายน้ำเล่นเป็ด
แล้วต่อไปเองอยากเป็นทำอาชีพอะไร แบบว่าที่คิดคิดไว้อะ
มันลอยไป
ที่การกินน้ำของพวกเราคือ
อะคะ
ไม่เอาออกไปวาง <laughs> คือวางใส่ตะกร้า
แม่เวลาไปแล้วอาหารก็ยังไม่มาด้วยอ่ะ
ดูดิ โคกน้ำแข็งคือใครจะกินก็คือหยิบกินจากตรงนี้เอาออกมาวางไม่ได้เพราะว่าถ้าออกไปวางปุ๊บไอโมตะคุบหก เพราะฉะนั้นต้องกินกันแบบเรียบร้อยนะคะกินอยู่ในตะกร้าเท่านั้น
เออจริงด้วยแล้วพี่เอามาทำไมเนี่ย
เพื่อโมคนเดียว
จำได้ว่าก่อนที่จะมาเปิดประตูเหล็กไปต่อควงเล่น
มันเผลอติดมือมาเอาใส่กระเป๋าแม่
ไหนควงไปบ้านไหนควงนะ
ไม่ใช่ครับแค่สะบัดเล่นเฉยๆครับ
กินรอข้าวข้าวยังไม่มา
มันพ่อเคยมันมีเพื่อนเพื่อนพ่อเนี่ยมันทำได้อย่างเงี้ยแหละ
แล้วก็ แล้วก็กวนประสาทแตงกวา
วิถีแม่ลูกดก พ่อพ่อ
แตงกวาก็จะรำคาญ
พ่อทุกคนยอมกินในตะกร้าเพื่อโมคนเดียวเจ๋งไหม
อืม
พ่อเจ๋งไหม
เจ๋ง
นั่งกินกาแฟรอ
ไม่รู้
นั่งกินกาแฟรอข้าว
แล้ว
แตงไทยพี่ต่อถ่ายแล้วแตงไทยแม่จะเดินเล่น
ครับ
ว้าว
โอ
แม่ทุกคนกลัว
้
คือมันเดอะเดียงดังเดอะเดียงดังอ่ะเดอะ
ต่อดูนี่ ต่อดูนี่
วัวจะมานี่แหละ วัวจะมา
เห็นครับ
ปลาค่ะ
บราซิล
ปลาซิวตัวเล็กๆเห็นไหมตรงต้นไม้อ่ะ
เห็นครับ
เต็มเลยอะค่ะ
แม่ค่ะมันอยู่ตรงน้ำหรือตาให้ไม่เห็นเลย
แตงไทยไม่เห็นเลย
มันอยู่ตรงน้ำหรืออีกทีเขาว่า
โมนี่ต่อใจโมหน่อย
มันดึง ดึงผมพ่อมัน
แม่ตาหาไม่มีที่วาง
ไอโม
นี่ไงวางตรงนี้ไงคะคนสวย น้องจะได้ไม่เล่น
ตาให้ ที่หมดแล้ว
เออพี่ต่อคอยจับน้ำคอยจับน้องให้พ่อด้วยให้กับมันคานไกลๆอ่ะแต่ปล่อยให้มันคานเล่นได้
ค่ะคนสวยของแม่คน คนสวย
แต่ให้แทงชุดต่อไม้ไปอยู่กับดอกไม้เลย
พี่ต่อก็หล่อน้องโมก็น่ารัก
มันได้
น้องไทยก็น่า
เริ่มได้กลิ่นเฟรนช์ฟรายแล้ว
รัก
ตายช่วย
สวยที่ไหนน่ารัก
ดูดิ
ช่วย
น่ารักแม่ว่าน่ารัก
จะให้ว่าช่วย
โหต้องเช็ดหูให้ลูกแล้วเนี่ยหูเหลืองเหลือง
เออสวยก็สวย ใช่
แม่จ๋าจะตูนเชื่อ
ได้เราล้นเดี๋ยวล้น
ระวังระวัง
แตงไทยสะดุดเชือก
แม่จะให้ขอเล่น
แตก
เออ กระโดดว่ายน้ำไปเลย
ว้าย
ลูกแม่ซะอย่างเก่งอยู่แล้ว
แม่ว่ามาหาจะไทยแล้วหนีดีกว่า
อ่ะเมื่อกี้เพิ่งชมว่าเก่ง
กระโดดแบบฉลามครับ
โมโมกระโดดว่ายน้ำเลยลูก
เออต่อต่อต่อ ไม่ควรไปไป
กระโดดว่ายน้ำเลยลูก
ตีตกสถานฟ้า
ไป กระโดดว่ายน้ำเลย ลูกแม่บีเก่งอยู่แล้วไป
อืมจะไปดึงหนวดทำไมเนาะ
<laughs>
เหมือนเคยไปที่หนึ่งมีคนว่ายน้ำเป็นแพด้วย
ขอเล่นน้ำ
ไม่ได้
ต่อช่วยหน่อย
เขาไม่ให้เล่น เดี๋ยวรอกินข้าว รอกินข้าว
นวดขาให้สามร้อยชั่วโมงได้ไหม
เกินกู
แตงไทยดูก้อนเมฆก้อนนั้น
แม่
เพื่อนเห็นก้อนเมฆที่โรงเรียนเป็นรูปเป็ด
เป็นรูปม้าน้ำ
หน่อยนะคะจะกี่โค้ง
ก้อนนั้นเป็นไดโนเสาร์ก้อนนั้นเป็นลูกแกะ
บอกแล้วเรากินข้าว
วีก้อนเมฆสวยว่ะเนาะ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็แบบ เห็นก้อนเมฆแบบ
ที่เราเจอกัน
เรียงระบาระบาย
ก็แม่เตะ
ฮะบรรยากาศ
หยิบกินเลย
ที่ผักหมด
ยังมาไม่ครบนะลูก มีของเด็กเฟรนช์ฟราย แล้วก็ไก่ปีกไก่ทอด แต่ว่าอันนี้มันเป็นซอสพริกมันเผ็ด จิ้มมายองเนสแทน แล้วก็ต้มยำ ต้มยำรวม แต่ว่าไม่ใส่กุ้ง พ่อไม่กินกุ้ง รอ ที่จริงไม่อยากกินกุ้งเผากับปลาเผา แต่ว่าเขาบอกว่ามันหมด ก็เลยต้องได้ ปลาทอด กับ ส้มตำ
ทุกอย่างคือ
หมด มาแล้ว มาแล้ว
ไปต่อให้ป้า
อ้าว ยกออก
ว้าว มาแล้ว <laughs> ของเด็กแม่หังก็หัดให้
เอาลูก มีซอสมะเขือเทศไหมครับ
ซอสมะเขือเทศเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
ครับ ครับขอหน่อยครับ
น่าจะหมด
ค่ะ ซอสพริกเด็ก เด็กเผ็ด <laughs> เธอเอาต้มยำมาฝั่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวเอาปลาให้ลูก
อือฮึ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 
แตงไทยหลบ อุ้ย
โอ้
ไก่
เดี๋ยวแม่จะให้ฉีกกินปลา เพราะรู้ว่าลูกชอบกินปลา เอาไก่เหยียบมาพี่ต่อจะได้ถึงปลา อ่ะ นี่ข้าวผัด ตักกันตักใส่ถ้วยกัน
แม่ เกียร์พาออกให้หน่อยไม่อยากจีพา
อ่ะได้ได้เดี๋ยวแม่เขี่ยออกให้ค่ะคนสวย เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ขอจัดแจงก่อน
อย่าดุ้ง
พ่อเกียร์พาให้หน่อย
เธอเอาถ้วย เป็นต่อหยิบถ้วยออกแม่จะเอาเฟรนช์ฟรายวางไว้จะได้กินได้ โอเค
ใช่ไหม
แม่จ๋าไม่อยากจีพา
ก็เขี่ยออก โอ้บรรยากาศดีนั่งกิน ริมแพนะคะ
พ่อกันฮะ
ขาดไอ้กวาไอ้กวาไม่อยู่ไอ้กวาไปพะเยา
แตงไทยแตงไทยถ้วยพี่ นี่แตงไทยถ้วยพี่มีซอสมีเข้าไป
พี่กวาไปงานบวช
มีเข้าไป ต่อไปเอาน้ำซุปให้
นี่ตักใส่ถ้วยดิลูก
มีถ้วยครับ
กินเลยลูก เยอะมาก มา ต้มตำมาแล้ว เยอะมากกับข้าวเยอะมาก
อืมอืม
พ่อเธอมาบอกให้หน่อย
น่ารักเอ้ยแตงโมน่ารักวิ ว้าวว้าวขาดพี่กวางกับแม่แม่เป็นคนถ่ายอุ้ย ดีดีป่ะกลับบ้านกัน
หลังจากนั้นเอาไปอวดพี่กวา
เอาไปอวดพี่กวาพี่กวาก็จะแบบอุ้ยอยากมาด้วยจังเลยอะไรอย่างนี
แต่จะไปกับพี่วาด้วยอ่ะ
้ หรอป่ะกลับบ้านกันบ๊ายบายบ๊ายบายป่ะกลับบ้านกัน กลับบ้านแล้วอิ่มแล้วอิ่มแต่ ป่ะกลับ
พ่อแข็งแรงอ่ะ
อืม
ป่ะ
นี่แต่คน
ป่ะ ป่ะบ๊ายบายจ้าพี่แพร บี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  บ๊ายบายพี่ต้นไม้ใหญ่
เจ้านาเชิญไม่ได้อค่ะเด้อ
<laughs> ค่ะ <laughs> เปิดถึงสามทุ่มเหรอคะแม่
ค่ะ
โอเคป่ะไปถ่ายรูปกับดอกไม้กันป่ะ เธอเอาผ้าโพกหัวให้ลูกหน่อย โพกหัวให้น้องหน่อยป่ะ
หนอ
มีรีสอร์ทด้วย
ป่ะเดี๋ยวพาไปดูนี่ใช่มีรีสอร์ทด้วยเดี๋ยวพาไปดูดอกไม้ พ่อพ่ออุ้มน้องโมนั่งอยู่ตรงล่มๆเดี๋ยวแม่จะไปถ่ายรูปป่ะแตงไทยพี่ตอบไปด้วยไหม พี่ตอบไปถ่ายรูปดอกไม้กับแม่ไหมหรือจะอยู่กับพ่อกับน้องโม
อืมอืมงั้นไปกับแม่ด้วย
ใช่นี่นั่งตรงนี้ก็ได้นะถ้าใครไม่อยากลงแพดูดิมีไฟสวยงามมากเลย ป่ะแตงไทยมาถ่ายรูปตรงนี้กับพี่ต่อมา ไป
อ๋อ
ลูกแม่จาก็สวยอ่านว่าอะไรลูก
ใช้อนาคตไทยค่ะ
โอเค
อย่า
หันหน้ามาหน่อย โอเคป่ะไปดูดอกไม้กัน ป่ะไปถ่าย สวนดอกไม้เต็มเลยแตงไทย แตงไทยเป็นต่อมาตรงนี้แล้วแม่ถ่ายรูปให้ มาเร็ว มา มา
ตอนนั้นแม่บอกแม่มีความสุขมาก
ใช่แต่ว่ามันไม่ร้อนขนาดนี้ตอนที่แม่มามันเช้าอ่ะเป็นต่อยื่นแตงไทยยื่นอุ้ยแตงไทยถ่ายรูปกับดอกไม้หน่อยค่ะอุ้ยสวยจังเลยค่ะอุ้ยเสื้อแตงไทยก็เป็นดอกไม้
ลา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 
อุ้ย สวย พี่ต่อไปรออยู่กับน้องโมกับพ่อไหม
ได้เหรอ
ป่ะป่ะ ป่ะ สวนดอกไม้ของเขา <laughs> อู้สวยมากเลยค่ะแตงไทยค่ะ แล้วแตงไทยใส่ลายดอกสวยเลยอ่ะใครซื้อให้คะชุดสวย
อย่าค่ะ
ย่าเล็กเหรอคะขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณแล้วค่ะ
อ๋อแตงไทยดูสวยมากเลยดอกไม้ตรงนู้นอ่ะแตงไทยไม่ที่แม่อุ้มไปถ่ายตรงนู้นปะเอ้ยไม่ต้องอุ้มหรอกเดินไปดีกว่าปะ
ไปไป ไปไปไป
เดินไปไปถ่ายดอกสวยๆตรงนู้นดอกใหญ่ๆมา นี่นี่บรรทัดนี้สวย นี่นี่ มา ดอกมันสวยมากเลยค่ะไปเดินไป เดินไป เดี๋ยวแม่ถ่ายตรงนี้ให้มันสวย นี่นี่ โอ้สวยแตงไทยแตงไทยหันหน้ามาหน่อยถ่ายกันตรงนี้แหละดอกไม้สวยๆว้าวอุ้ยแตงไทยแตงไทยชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
โอ้ เออสวยแตงไทยขยับไปนิดนึงขยับไปนิดนึง รักของฉันจึงนะอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่อย่าเด็ดดอกไม้นะคะอุ้ยแตงไทยสวยมากเลยค่ะ อุ้ยแตงไทยสวยอ่ะ อุ้ยแตงไทยสวยมากเลย แตงไทยหันอย่างนี้ดิอ่ะอยู่ตรงนี้นะ อ่ะแม่จะถ่ายให้ ว้า
แม่จ๋าเปิดที่ยัง
ว สวัสดีเหรอวะ โอเค ไปไปเยี่ยวกัน แป๊บนึงแป๊บนึงไปให้